พรุ่งนี้สอบกลางภาคอยู่แล้วอะ ยังไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลยนี่หว่า ทำไงดีอะ
ทักหาโดนัทดีกว่า โดนัทก็ไม่ได้อ่านหนังสือสอบเหมือนกันนี่ งั้นคืนนี้ไปนอนดีกว่า ไม่ต้องอ่านหนังสือละ
นักเรียนก็ถึงเวลาสอบแล้วนะครับ พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวจะปล่อยข้อสอบเลยให้ทำเลยนะครับ
โดนัทโดนัทข้อสามตอบอะไรอะ
เราตอบขอไข่อ่ะ
โอเค
แล้วข้อแล้วข้อห้าตอบอะไรอ่ะหาไม่เจอ
ข้อห้าตอบงองูอะเมื่อกี้ search Google มา
โอเคโอเคมีข้อไหนไม่ได้อีกบ้าง
ไม่ได้ข้อเก้ากับข้อสิบอะ
อ๋อตอนนี้เราหาเหมือนกันแต่ข้อสี่เราเจอละ
ตอบอะไรอะโอเคขอไข่ข้อเขียนทำได้ไหม
อืม ไม่เขียนเหรอยังไม่ได้เลยอะว่าจะหาอยู่
เราได้แล้วนะข้อข้อสองอะเดี๋ยวส่งให้ใน message
ได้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 เดี๋ยวไปดูแป๊บ
โอเค
นี่ต้องได้คะแนนเยอะแน่เลยว่ะ
จริงโกงเงี้ยได้คะแนนเต็มชัวร์ไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้คะแนนเต็ม
ไม่มีใครหรอก ใช่
เอานะครับทุกคนหมดเวลาสอบแล้วนะครับ ครูขอให้ณัฐการกับสนิชาอยู่พบครูก่อนนะครับ ทุกคนออกไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับคุณครู
ทั้งสองคนมีอะไรจะพูดกับครูไหมครับ
มีอะไรเหรอคะครู
ครูรู้นะครับว่าวันนี้เราสองคนทำอะไรกันบ้างวันนี้
คือ อืมหนูขอโทษค่ะครูเพราะหนูผิดไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะครู หนูขอโทษนะคะ หนูผิดไปแล้วค่ะ
รู้อยู่แก่ใจนะครับว่ากระทำแบบนี้มันไม่ดีเลย พวกเราทั้งสองคนเอาเปรียบเพื่อนทั้งห้องนะครับ ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อมาสอบกันนะครับ
พวกหนูขอโทษค่ะต่อไปพวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
พวกหนูสำนึกผิดแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ
ครูก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ แยกย้ายได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
Many months later.
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은
วันนี้ขอบคุณฟ้านะที่ช่วยมาติวให้พวกเราอะพรุ่งนี้เราทำข้อสอบได้แน่ๆเลย
เออใช่ใช่ใช่ถ้าไม่มีฟ้านะป่านนี้เราคงนั่งงงไปทั้งวันแล้วเพราะว่าตอนนั้นครูสอนไวมากตามไม่ทันเลย
งั้นพรุ่งนี้ก็ทำให้เต็มที่นะ เราจะกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인 것
เฮ้ยสู้ๆนะ
สู้ๆเหมือนกันนะ 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고
ฮ่าวันนี้รู้สึกดีเหมือนกันเนาะสอบได้ชิวๆเลย
อย่าชิวเราดูคะแนนสอบก่อน
ใช่เนาะ
후회할까봐 아파할까봐 망설이는
วันนี้เราสอบได้ว่าไฟนะรู้ไหมเนี่ย
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเลย
เราจะไปไหนต่ออ่ะ
เรากำลังจะกลับบ้านอ่ะ
งั้นกลับบ้านดีๆนะ
เฮ้ย เดินไปลองสะดุดนะ สะดุดความใจดีของแกอะ
แหมประวัติกันจะเลยนะ เราไปละ แม่เรารอนานแล้ว
บ๊ายบายกลับบ้านดี
สวัสดีค่ะ แนทเองนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงแรงบันดาลใจและแนวคิดในการทำละครสั้นนี้ออกมาค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้ออกมา พวกเราเองต้องการสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของนักเรียนในยุคโควิด เราเองเผชิญหน้ากับยุคโควิดมาเกือบสองปี ใช้ชีวิตอย่างลำบาก ต้องคอยป้องกันตัวเองตลอด ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมส เว้นระยะห่าง และจากสถานการณ์ในตอนนี้ มีการระบาดเป็นอย่างมาก ทำให้โรงเรียนต้องเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คุณครูและนักเรียนเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ปัญหาที่ตามมาก็มีมาก แต่หนึ่งปัญหาหลักที่ครูต้องเจอคือการสอบ เมื่อจัดสอบออนไลน์ นักเรียนเองก็จะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง มีการส่งข้อสอบให้กัน มีการเฉลยคำตอบให้กันและกัน ซึ่งเมื่อถึงเวลาสอบ นักเรียนจะไม่มีความกระตือรือร้นในการอ่านหนังสือ การเตรียมตัวเพื่อจะสอบ เพราะด้วยความคิดที่ว่า สอบออนไลน์ยังไงก็ได้ หาคำตอบจากโลกออนไลน์ก็ได้ และนี่เป็นสิ่งที่วัดว่าตลอดการเรียนนักเรียนไม่ตั้งใจเรียน และไม่มีความเข้าใจในเนื้อหาที่สอน เราเลยทำละครสั้นนี้ออกมา เพื่อสะท้อนให้ทุกคนเห็นถึงการกระทำของนักเรียนในปัจจุบันนี้ อยากให้ทุกคนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น
ครูหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดอีกขึ้นนะครับ
และเวลาสอบคะแนนของเราก็จะออกมาดีตามความตั้งใจของเรา และสุดท้ายเราจะรู้สึกภูมิใจกว่าการที่เราได้คะแนนเยอะแต่ไม่ได้มาจากตัวเราเอง